อืม สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ฮ้อนมาแต่ตลาดพี่น้องไปซื้ออันว่าสิไปเอาน้องลุงตอนเที่ยงอะนะ ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่อยากมาบัดนี้ กินข้าวกับไอติมแล้วก็เลยอยู่โรงเรียนพุ่นบ่มาซ้ำ ข้าวก็ปิ้งตับแล้วว่ะ ปิ้งเครื่องใน เครื่องในไก่ อย่ามาเห็นของข่อยได้ ไปแล้วก็ได้ไปนั่งเว้ากับแม่ค้าเรื่องมันเด็กน้อยเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปถามเรื่องว่า ถามหลายๆคนนะนะ ว่าโอ้ยลูกข่อยก็เป็นว่ะลูกข่อยแฮ่งเป็นหนักกว่าลูกเจ้าอีกคนนะ อันนี้ลูกเจ้ายังนิ่งนะ ไปแล้วก็ไปดึงเอามากล้วยเขาแล้วก็ได้ซื้อมากล้วยนะมื้อนี้นะ ได้ซื้อมากล้วยแล้วก็ได้มากล้วยแล้วก็ย่าง อ้อมตลาดเลยเอิ้นน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย เมฆนะ เอิ้นกับบ่หันบ่หยังอีกได้บ่สนใจอีกอย่างเต๊กๆแล่นน้ำบ่ทัน แล่นน้ำเพิ่นนี่เอาเอาไปนี่ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้เด้ ลูกเขากะ บ่กินข้าวนี่บ่ยอมกินเองเลยเขาบ่ป้อนนี่คือหิวเขาอ่ะอืมลูกเขาก็คือกันเป็นคือเมฆนี่ บ่กินเองเลย ลูกเราให้เก้าปีแหละ ถ้าเขาบ่ป้อนคือหิวเขาอ่ะนี่ได้ ลูกเขาอ่ะนี่ ยืนคุยกับแม่ค้าน้ำกันเนี่ยคุยเรื่องเด็กน้อยแนวนี้ได้วะ มันบ่เว้าบ่จ้า เอิ้นชื่อก็ซื่อๆอยู่นี่ แต่เวลาแม่สิไปสิหยังน่ะฮู้อันนั้นน่ะ อืม เมฆ เมฆ เมฆเมฆเมฆ เมฆ สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไม่น้อยเอามาแน่ แล้วก็ เพื่อนทานหมอนั่นเอาไหแน่ ก็เลยหลายๆของเจ้าของยังบ่ได้ฮักเลย จักสิอันเฮ็ดจังไดเนาะเขาว่า ลูกเขานะเอาไปผ่าโรงเรียนเขาก็จนบ่หับพี่น้องเขายังเป็นโทษอืม ลูกเขานะแห้งหนักกว่าแม่อีกเขาลูกเจ้านี่สิได้อยู่ดอกเขาว่า ลูกข่อยนะเอาไปโรงเรียนนะเขาบ่หับเลย คุยกันนะพี่น้องเลย คุยกันกับแม่ค้าอยู่ตลาด สองคนแม่ค้าตลาดเป็นคือกันลูกเขาก็ได้ปะ ย้อนโทรศัพท์ถิ่มโทรศัพท์ให้ อันเดียวกันเลยเขาว่า ทีแรกเขาเว้าอยู่ ไปโตมาแล้วบ่เว้าเลยบัดนี้ โนโน่นะฮู้อ่าอันเดียวกันมาลูกคอยนะฮู้กับโนโน่นะ โนโน่กับหยุดฮู้หยุด หยุดจะเฮ็ดจะสิ ก็บอกให้ไปนอน นอนนอนมานอน ฮู้ เวลาจับเต้านมแล้วนะ ให้ดูดอันขวดนะก็บ่ยอม บ่กินบ่เฮ็ด อันบ่ให้ข้อยกินขวดก็คือข้อยบ่ได้กินนะนมนะ ถ้าให้ข้อยดูดขวดแล้วข้อยกินเท่าไรกล่องข้อยก็กิน ข้อยจังว่าข้อยยันข้อยยันข้อยได้ถิ่มบัตรแรงงานเฮ็ดถิ่มไว้ซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย ถิ่มยันได้ถิ่มซื่อๆยันได้โทรบอกน้ำมนต์ไปเอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาไว้ให้ในเรือนยามขามไป มาจังเอามา ยันโซ่ถิ่มเฮ็ดไปหมื่นกว่านะ เกือบหมื่นสอง เฮ็ด เฮ็ดบัตรแรงงานนะพี่น้อง ย่านโซ่ถิ่มน้ำเมฆผากไฟกับบ่ไว้วางใจ อุกอ่างน้ำลูก จมเรื่องลูกกับคิดนี่ ผู้ใดเป็นบ่หรือสอนเป็นบ่แนวใด ก็อยากให้มาสอนให้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ เอฟ ซี ผู้ลางคนก็เนาะ ไปหาหมอไปหาหมอลูกเดียวใจสิขาดแล้วก็อยากไป เงินดำเล็กดำหน่อยมันก็บ่ได้พอไปพี่น้องเอ้ย ไปคันว่ามีผู้ซอยก็โอ้ยเอาลูกออกมาขอทานนั่นนี่ ใจก็บ่อยากเดือดร้อนไปดอก มันไม่อยากเดือดร้อนหรอก เฮ็ดออกมาเองขี่ออกมาเองคือ เอฟ ซี ว่าบางคน มันเดือดร้อนชาวบ้าน เราก็เฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้นี่แหละเบิ่งอยู่เฮือนไปก่อน สามเฮามีเงินมีคำจังไปปรึกษาหมอปรึกษาหยังไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลูกกำลังคนแห้งนักกว่าเฮาอีกพังเขาเว้านะ ลืมถ่ายคลิปให้พังเนาะ ลืมถ่ายคลิปให้เขาเล่าให้พังค่ะ ลูกข่อยแห้งนักเลยว่ะ กระโดดกระโดดกระโดดคือกันว่าลูกเขาก็กระโดดคือกัน ดอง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 แล้วว่าอยากให้แล้วก็แล่นซน นั่นซนนี่อันเดียวกัน แต่ว่าลูกเจ้าสินิ่งกลัวเขาว่าเมฆนิ่งกลัวเอาพาไปตลาดเขาเห็นนะนะ แบบเวลาเราหยุดเราก็ยังหยุด เราฮู้ว่าหยุดมันฮู้ นะลูกข่อยบ่ฮู้เลยเขาว่า ลูกข่อยบ่ฮู้หยุดเลย อันนี้แม่ค้าในตลาดเนาะเบ้ากัน แสดงว่าเมฆก็ยังสิมีโอกาสอยู่ซะเนาะวะ มีอยู่เด้อว่าลูกเจ้านะวะ พยายามอยู่นำเบานำคุยนำมาเลยเนาะพี่น้อง โอ้บักหลายๆเด้อ โอ้ จนเครื่องหม้ออันนี้ป้าตุ๊กมันเป็นน้อยๆเด้อหน่อไม้เด้อ บ่ได้น้อยพี่น้องหน่อไม้พวก หลายแท้ๆ อยู่เว้านำเพิ่นสอนเพิ่นไปแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่า ฝากคนก็คือว่าแหละ หนึ่งมาก็มี คำเว้าคำว่ามาภายหลังยันอุกอุกใจยันผิดกันนำมัน ผากลูกนี่ก็พูดหนึ่งบ่ว่าน้ำไผก็ตามนะเนาะ ย่านเฮาย่านไว้ก่อน จะเข้าสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยสิ้นเดือนเนี่ยบัดเขาโทรมานะ จะเข้าสิว่าแนวใด อัน นายจ้างหั้นนะอืม บ่ได้ไปแล้วถิ่มก็ถิ่มแล้วเพราะว่าเงินเฮาเฮ็ดเองเด้ บัตรนะก็ได้ บัตรข่อยก็เฮ็ดเองก็สิว่าบ่อยากสมมุติว่าเขาบ่ให้บัตรแรงงานข่อยมานะ ข่อยก็สิโซถิ่ม ถิ่มและบ่ให้ก็บ่เอา ก็สิส่งนั่นแหละ เนาะ เฮาเฮ็ดเองเฮาเด้ คันแม่นเงินเฒ่าแก่เสือเออบ่ได้นะ เงินเฮาเอง ขึ้นอีกแบบหนึ่งก็ได้ คิดไวโพดเฮ็ดบัตรแรงงานนะก็โอ้ยตายแล้ว อยากไปก็ยากนี่แหละลูกบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ แต่สิว่านั่นน่ะก็บ่ถูกเนาะหลายคนก็เป็นคือกัน หลายคนเอาไปโรงเรียนนี่เขาบ่หับเด้อว่ะเล็กน้อยแนวนี้นะ จนจนฮู้จักว่าอันฮู้จักเว้าว่าขี้ว่าเหี่ยวปวดขี้ปวดเหี่ยวพุ เขาจังสิหับ อืม ซาไปพังอัน คุยกันเนี่ยลูกจะเป็นได้สภาโรงเรียนอยู่บ่ เขาบ่หับเลยว่ะ ลูกเจ้าฮู้จักเว้าว่าขี้ว่าเหี่ยวพุ เขาจังสิหับ เขาว่านู่นนี่ได้พี่น้องเอ้ย อันโรงเรียนอันเนาะ มีแต่อยู่กับผู้ปกครอง แค่นั้นเลย นี่แต่อยู่กับผู้ปกครองผู้เป็นแม่ เอาแล้วแต่ เวรกรรม ตามมีตามเกิดนี่นะ เนาะ มันเป็นดอกมันเป็น เดี๋ยวสระเบลมีค่ะ ซื้อมาให้กินนะสระไปแล้ว มันก็ตามมีตามเกิดบ่เรื่องกัน เขาเรียกหดได้หิวแล้วก็ยาเวรกรรมเฮา ใส่ลูกแนวนี้ก็ยาเลี้ยงเข้าไป เป็นเก้าปีก็ยังป้อนเด้อผู้ลางคนก็เด้ เขาว่าเขาพัง ถ้าบ่ป้อนนี่คือหิวเขาจะบ่กินเลยเขาจะเขาจะยิบกินในสิ่งที่เขาอันเขาขุดว่าอยากกินเอง อืม เนี่ยขุดว่าเขาอยากกินเองเขาจึงสิจับ คันสิ่งที่เขาบ่อยากกินแล้วเขาจะเขาต้องป้อนเขาถ้าเขาบ่ได้กิน เขานะ แกงใส่ผักขะแยงเลย เลยใส่ผักคะนะ หน้าฝนเราก็บ่อยากคือผักคะใส่พี่น้องเลย งามมาแล้วผักคะค่ะหน้าฝน สินั่นแนวใดกับลูกเนาะพี่น้องเนาะ โทษตัวเองอะไรพี่น้องเอ้ยไปโทษใครดอก โทษตัวเองเลี้ยงลูกบ่ดี โทษตัวเอง ลูกเป็นแบบนี้ก็เพราะตัวเองถูกต้องแล้ว ย้อนเฮาบ่มีเวลาให้เขาแต่ก่อน เอาแต่เฮ็ดเวียกอย่างอื่นไป เฮ็ดแนวอื่นไป เลยบ่ได้ใส่ใจตรงนี้ บ่คิดว่าลูกสิเป็นแนวนี้ เพราะว่าเลี้ยงนางลุงก็บ่ บ่เป็นหั้นนะว่าซั่นซะ ก็คือเบิ่งอยู่โทรศัพท์ก็ได้ เบิ่งน้ำโพเพิ่นมันคือว่า เบิ่งแวบๆบ่ได้จ้องแต่ว่าทิ่มให้คักว่าแนวนี้เนาะคือว่านะ ตอนช่วงน้องลูก มันทิ่มให้คักไอเลียโล ทิ่มให้แล้วก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นไปเลย อืม ทั้งพ่อทั้งแม่บ่ได้สนใจ โทษตัวเองพี่น้องเว้ย กินแหนงเนาะ เก็บกินแหนงเจ้าของ เอาคืนบ่ได้ เป็นแล้วคืนบ่ได้ยาก คนอื่นน่ะกินเป็นออโต้เกิดน้ำหลังก็ยังเฮ็ดเป็นกินเป็นเด็กน้อยปกติอะนะ เปรียบเทียบกับเมฆก็บ่ได้เมฆลูกก็มันบ่ปกติ เอฟ ซี เม่นมาอยู่ ปล่อยให้มันสแต็กเองกินเองโอ้ปล่อยให้สแต็กเองก็หิวแล้ว บ่หิวแล้วเราเอานมกินนม บ่ให้ยังบ่ให้บ่ให้กินยังเลยค่ะ คือได้นี่เรากินมะกล้วยไปสองหมากแล้วเราก็อิ่มแล้วเราก็บ่กินดอกเขา กินมาแต่ตลาดพุ่นพี่น้องเลย เออ ไปยากจะจับเอาคงแม่ค้า ก็ก็ได้ซื้อละวีหนึ่ง ซื้อมาไว้เราก็ได้กิน เราก็เที่ยวกินแต่กล้วยเห็นไหม เราก็บ่กินดอกเขาวันนี้ ลูกเขาเป็นหนักกว่าเฮาแห่งเป็นตาอุกใจนำเขาเนาะ อันนี้ยังว่าลูกเจ้ายังนิ่งอันนี้ต้องโอ้ย จนจะก้งก็จนขังไว้ผู้ใดพี่น้องเอ้ย เราว่านะ ลูกเขาน่ะแห้งนัก แห้งในอีกแห้งกระเต็ก จนขังไว้เลย ความรุนแรง จนขังไว้ห้องโล่งๆบ่ให้เนาะห้องนะบ่ให้มีหยังเลย เขาเว้าได้เขาเว้าให้ฟัง ห้องโล่งๆบ่ซั่นละทำร้ายตัวเอง แต่อุกเนาะเด็กน้อยเนี่ยนี่ แต่กี้ที่บ่เคยมีเนาะ แต่ข้าวข่อยคือแต่ข้าวข่อยเกิดคือสิบ่เคยมีเด็กน้อยเนี่ย เดี๋ยวนี้แหละ เทคโนโลยีมันหลายเนาะ ไปเบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ เป็นไปเด็กน้อยเป็นบ้าเป็นโง่ไป บ่ว่าแต่เด็กน้อยเป็นบ้าผู้ใหญ่ก็บ้าเลยพี่น้องก็เต้นตะงอกแงกๆน้ำลงน้ำเฟซนะ เต้นใส่สุดอันนั้นอันนี้ ปะโป๊ะปะเปื้อนก็งอกแงกๆลง เป็นบ้าคือกันผู้ใหญ่ก็ ก็สิว่ามีแต่เด็กน้อยบ้ากับผู้ใหญ่ก็บ้าเนาะบ้าน้ำโซเชียลซุมื้อนี่เอาไปเลยบายพี่น้อง